ไปที่ไปที่ได้อัน
อย่าพาไป
เออ
แล้วพาไปบอก
ให้เขาเว้าน้ำแน่เอามาเบิ้งหนู
ต้องมีสักวันดิ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยก็เบิ่งก็เบิ่งแล้วเด้
ดูคลิปนี้อยู่กับสาว
มีเอามาเบิ้งนะ
นี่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 เบิ่งแล้วเด้นี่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 
นะคะ ยายลองก็อยากเบิ่งนะคะนี่ศูนย์ทั้งหมดนะคะทางหน้าแล้วก็ศูนย์สามเก้าเนาะ
เป็น FC จัดให้
เออ FC จัดให้
FC จัดให้
FC จัดให้
ให้ตาชาญโชคโชคแล้วจะได้เจริญเจริญจะได้สร้างอนุสาวรีย์
โอ้โห
น้องชมพู่
โอ้ สร้างอนุสาวรีย์ผู้เพิ่น
ถูกเลยสร้างแน่นอนถ้าถูกตรงนี้สร้างแน่นอน
ตา
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้จักใบแล้วงวดนี้
สร้างตรงไหนคะ
เอา
สิบสาม
อาจารย์
ตาเอาแล้ว
ใบ
อาจารย์ได้ลอตเตอรี่สิบ
กินอยู่เลย
อันน่ะ
สามใบเลยนะคะ นี่ค่ะยังไม่หมดค่ะ
แต่ละใบนี่มาจากต่างประเทศทั้งนั้น
อ๋อ
เอาวันนี้เดี๋ยวก็หมด
บ่ตา
อ่า
แมน
อ๋อแบบว่า FC
เอาไว้นี่ละ
ไม่บ่
บอกมากับ
ค่ะขอบคุณ
กล้วยกล้วยพี่เหน่งเอามาแจก
อันน่ะคือมาเอา
ไม่บ่นะไม่พ่อใหญ่บ่นั่น
กล้วยพี่เหน่งเอามาแจกเดี๋ยว
ลุงงวดนี้ได้
เดี๋ยวก้อนนะเดี๋ยวก้อนนะ
ไม่พ่อใหญ่
อยู่เชียงใหม่
จ้า
น้องมะปาง
จ้า
เดี๋ยวก่อนนะอันหมดก้อนน่ะ
โอ้ แจกกล้วยคนละหน่วยบาท
งวดก่อนแต่งวดนี่
จะไหนก็เกือบถึกปิดตัวเดียว
เกือบถึงอย่างตา
อุ
ผิดตัว้เดียว
ยเกือบถึงเก้าเจ็ดไป ไปซื้อแปดเจ็ดไปออกเก้าเจ็ด
อืมเสียดายเนาะ
เป็นยังไงบ้านี้เจ็บใจ
มากระสุยสุย
มันก็สวยๆ
แต่เบิ่งตาเบิ่งดูหาใบนี่นะงวดนี่นะ
ฮะ โอ้ย
เลขหยัง
วันนี้ได้สิบสามใบเลยนะคะ
โอ้แปดสามเก้า
แปดสามเก้าคือเลขเฮ้าอยู่
มันต้องเป็นของเราสักวันเนาะตา
ต้องมีสักวันละของเรา
โอ้สิบสามใบเลยได้งวดนี่เนาะค่ะ
ผู้ค่ะแม่นเจ้าถือหันปิดซอยเลยเนาะ
ปิดซอยสลองเลยเลยเนาะ
โว้ย ปิดซอยให้หยังปิดซอยเขาก็ไปบ่ได้เนาะ เปิดเลยซอย
ปิด เปิดซอยเลยเปิดซอยเลยเออแม่นอยู่
เปิดเลย
ปิดซอยแล้วไปบ่ได้แม่นความลาวได้
FC จากต่างประเทศเนาะสองอันงวดบางอย่างเอ้ยเมื่อวานเมื่อซืนนั่นก็แปดใบแล้วเราอะ
อืม ไปแล้วปู่ซานก็ได้
สิบสามใบรวมกันงวดงวดนี่
อืม
สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามเฮงเฮงรวยรวยๆปังปังๆนะคะขอบคุณหลาย
เราจะโชค
ๆค่ะ
บ่มีอันท้ายก็ท้ายเอา
ดีในเดือนตรุษจีนเดือนวาเลนไทน์เนาะเดือนนี้เนาะ
บ่มีพระท้ายก็ท้ายเอาคนนำมื้อนี่ล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห่าน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
แล้วพัดเอาไปเอามาพัดเดียวเดียวแล้วบาทนี่
นี่
อืมเป็นอย่าง
อย่างว่าผู้
ฟัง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 
ไรตา อันนี้คือมาร์ก
อุ้ย อัน
ฟังกัน
มันบอก
น่ะอัน
พอเรียกหลวงปู่เลื่อนไส้
โอ้
ฮะ
เรียกหลวงปู่เลื่อนไส้
หอยหลวงของหลวงปู่เรือนชัยนะคะ
หลวงหลวงปู่เดือนไส้ที่เคยมาน่ะ
เดือนไส้
เรือนชัย
บอก
นะ
เอ้ยเคยมาผู้อัน
ค่ะค่ะค่ะขอ
เอา
ผู้เล็ก
จับหน่อยค่ะ ขอ
แล้วอันนี้ไป
ไฟน่ะ
จับหน่อยค่ะ
เอามาจากไซสตาร์
ว้าย
จดเอา
เพิ่นมาอีกบ่
บ่แม
บออยู่ใน
เอา
นี่นะ
่น
เบิ่งเด้อ
คะ
โทรทัศน์นั่นน่ะมา
เพิ่นอยู่ไสเขาก็หูจักเพิ่นเนาะคันเฮา
นี่นะ
จ้า
ติดตามเพิ่นเพิ่นเฮาก็หูจักเพิ
คะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
จ้า
่น
เอาแล้วอันนี้เดี๋ยวสับ
ค่ะ นี่เดี๋ยวขอถ่ายก่อน
ข่อยมักตัว
คือคือได้
มันบ่ติดบ่
นี้มันหาบ่ได้นี่ข่อยมักตัวนี้
อ๋ออันนี้คือมากว่าซั่นซะ
ถ่ายเลขนะ
เออมักตัวนี้
เนาะพยายามสิหา
เลขเพิ่นน่ะ
เพราะว่านี่เฉย
นี่
อ๋อ นี่ของหลวงปู่เดือนไส้ได้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ นี่นะคะ ดูกันดีๆนะคะ
เออ
ดูกันใกล้ๆนะคะ ชัดๆ
เออ
โอ้ นี่คือเลขหลวงปู่เดือนไส้อันนั้นนะ
ช้าๆนะคะ นี่นะคะ จาก
เพิ่นเอาวันได้วันได้ของดีเด้แต่ว่าได้ของดี
จากพระอาจารย์ชาญ
บ่แม่นหลวงปู่เล่นไส้เพิ่นเว้าในโทรศัพท์นั่นนะ
จากอาจารย์ชาญ
โอ้
แน่แม่นเพิ่น
ก็เลยก็เลยอันนี้